สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม พ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel ครับพี่น้อง มาพร้อมสาวสีครับมื้อนี้ มากินเมนูอันจุหอย จุหอยก้อยกุ้งครับพี่น้อง จุหอยเชอรี่หัวใหญ่ๆ โอ้ บ่ได้เอาหน่วยมาให้พี่น้องเบิ่งดอก หอยเชอรี่ จุหอยพี้ เฮ็ดแจ่วจุมาอย่างดี <laughs> คือกันกับจุเนื้องัว เอ้า งัวเป็นลัมปีสกินกะจุหอยแทน จุหอยก้อยกุ้งนะครับ บ่ได้เต้นครับ เหย้าเบิดแหละ ใส่กับผักกรอบๆ นะครับ ผักชี ผักกาดขาว บักแตงสาวสีกับบักถั่ว มา บรรยากาศยามมื้อแลงครับพี่น้อง จวดจ้าดโลด บรรยากาศยามมื้อแลง ตะเว็นใกล้สิตกดิน ถือว่ากินข้าวแลงเนาะพี่น้องเนาะ มาแซ่บๆ นำบ่าวท้าวเด้อพี่น้องเด้อ เอ้า จ้ำแจ่วพี้แล้ว ลงก้อยกุ้งพี้แล้วก่อน
จ้ำแจ่ว
เฮ้ย
กินก้อยกุ้งดิบเด้อพี่น้อง
หอมห่วยๆ
กุ้งอันนี้มันกุ้งตัวน้อยเนาะ มันกิน
แข้วนี่แต่ว่าหย่ำกับเข้าโลด คันได้โกนมาแล้วบ่คือเก่าเด้แข้ว โกนข้างหนึ่ง คันได้ฮู้มื้อวานมื้อก่อน
จุหอย แจ่วเจ้าก็ข้นคัก
นี่จุหอย เฮ้ย ลืมมาจิ้มแข้ว นี่บ่ มาแล้ว โอ้ย พริกเข้าร่องเลยพี่น้อง พริกเข้าร่องเรียบร้อยเลย <laughs> เบิ่ง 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 ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ
งัดสูง ยำบักหอยต้องยำแหลกๆ
เม็ดพริกเข้าร่อง <laughs> ต่อพี่น้อง มา มา กุ้งแรง พี่น้องว่าจัดกุ้งเต้นให้เบิ่งแหน่ว่าซั่น บ่เต้นเลยพี่น้อง
กุ้งมันนอนแล้วมันค่ำ
มันนอนแล้ว กุ้งดิบ กุ้งใหญ่ สาวสีเพิ่นบ่อันนั้นนำ แต่ว่ากุ้งน้อยนี่เพิ่นกินอยู่พี่น้อง ไปสอนเต้นดุงเด้งดุงเด้งอยู่ จับกินเสย
จับกินแล้ว
แจ่วเปรี้ยว บ่แม่นแจ่วขมเด้พี่น้อง แจ่วเปรี้ยว จุหอย ลืม
ลืมหยัง
บักพริก ลืมพริกหน่วย มื้อหน้าจั่งกินลงไป
กินนำก้นบ่
นั่น กินลงไปทีหลัง มันซ่อนหัวหอยนะ ผักอีหยังเขาเอิ้น
ต้นผักสลัดบ่
จั่งว่า
ต้นเจ้า ตัวใบมนๆ ผักอีหยัง
บ่จักคือกันเนี่ย
อีหยัง กินอก กินอกอยู่บ่ แม่นอยู่บ่
คอดบ่
มันหลายสายพันธุ์ หลายพันธุ์
แต่มันกรอบดี บ่ เข้าท่าเลย
เข้าท่าปานเรือ
ปานเรือ บ่ได้ผักกระโดน
ข้อยก็บ่ได้ผักกระถิน
ผักกระโดนใบกวางเว้ย ป่งจนแก่เบิดพี่น้องเอ้ย จุ๊หอยนี่พี่น้องเอ้ย แจ่วเปรี้ยวดีขนาดนี้ สูบน้ำใส่นา น้ำเต็มหนองพี่น้องเอ้ย บ่ท่วมฮอดไฮ่นา ฝนบ่มาหลายมื้อแล้วบัดนี้ เบิ่งข้างหลังนี่ บรรยากาศกำลังเขียว
ฮ้องมาอยู่ เลาะมาว่ามันสิตกคักๆ ล่ะ มื้อฮื้อ มื้อฮื้อว่าซั่น ว่าบ่มาจ้อย
มื้อฮื้อบ่พอเด้อ ถิ่มท้ายพรพูน เพราะว่า มื้อฮื้อพูน <laughs> ไปเลย ช่วงนี้ลัมปีสกินหลายพี่น้อง บ่กล้า ย้าน มีพี่น้องไปคอมเมนต์อยู่พี่น้องในคลิปเก่า อันนี้หยังก่อน งัวควายเป็นโรคก็ยังกินอยู่ เอ้า พี่น้อง คลิปแต่ดนแล้ว บ่าวท้าวตอบอยู่ พี่น้องเพิ่นบ่ได้เบิ่งอันวันที่เด้ ได้ตอบเพิ่นอยู่ เป็นได๋ กินข้าวแลง กินข้าวแลงก่อน <laughs> กินข้าวแลงก่อนมืดพี่น้อง แต่ว่าก็มืดแล้วล่ะ เพราะว่าตะเว็นตกดินแล้ว หอยก็กรุบๆ ดีขนาดเว้ย
พ้อกุ้งเต้นข้อยกินกุ้ง โอ้ บ่แม่นกุ้งเต้น <laughs> ก้อยกุ้ง
อาจจะมืดแน่เด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ เพราะว่าตะเว็นตกดินลงไปแล้ว คือมันครึ้มนำ มันครึ้มฝนสิมา แต่ฝนบ่มา หัวใหญ่ จำบ่ได้
จำบ่ได้ เครื่องสีข่อย เครื่องบดข่อยมันบ่อันปานใด
เครื่องบดบ่คมปานใดว่าติ
ไป หัวใหญ่ๆ
มา ถั่วมากัดเนี่ย โอ้ คุ้ยแจ่วไปคุ้ยแจ่วมา จวดตัวเลยพี่น้อง กรอบดีอะ
ว่าฝนบ่ตก แต่ว่าหลายหม่องหลายบ่อนเพิ่นก็พากันดำนาแล้วเนาะ
นี่นาท่ง เพิ่นมีน้ำ
นาผู้ใหญ่บ้าน เพิ่นพากันดำ มื้อนี้เห็นหลายคน เป็นตาม่วนขนาดพี่น้อง ลงแขกดำนาเนาะ ท่งละ 10 กว่าคน โอ้ย ม่วนขนาดนั้น แจ๋วแจ๋ว
หาดำนากินอันอูฮวก หาเก็บปลาอันขี้ข่าแล้วตะกี้
นึกว่าหาดำนากินต้มไก่
ต้มไก่กินดู๋เด้
อูฮวกมันบ่ได้กินดู๋
โดนๆ จั่งได้กิน เข้าแล้ว
ขัดหูไว้ ขัดสูงจ้ะ
บ่แม่นหยังเข้าเด้อพี่น้อง เม็ดบักพริก เข้ากับนี่เม็ดปวดโลด เดี๋ยว ไปอัดไว้อยู่
เอาดินน้ำมันมาอัดไว้ อัดหูมันไว้
เอาดินน้ำมันบ่
อันตัวคันว่าอันนี้ก็ อูแอง แองหัว เพิ่นว่าเอาดินน้ำมันมาอัดหู <laughs> อันนี้ก็แข้วหัว
มันสิอยู่บ่ล่ะ
จักแล้ว ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง
โอ้ คุยแต่แจ่วกับเผ็ดตัวนี้ ฟังแต่ชื่อเนาะ แจ่ว
เป็นข้าวเขียวแล้วมีแฮง มีแฮงตา
ย่องข้าวคั่วมา ย่องข้าวคั่วใส่บักนาว แล้วก็ผักหอมนำ โอ้ เข้าท่าพี่น้อง บ่ต้องก้อย เอาแบบนี้ก็แซ่บ
เอาแบบจุ
แม่น
หอยก็ต้มมาแล้ว
เอาแบบจ้ำจุไปเลย บ่หอยดิบเด้พี่น้อง
จุสุก
หอยสุก <laughs>
ออกฮ้อนมือ
หือ
ออกฮ้อนมือ ตัดเล็บเขาอันนั้นหลาย อิหยัง
นี่
ปิดประตูบ้านเห็นบ่
ปิดเป็นตาพัง
ประตูอันนะ ประตูม้วนนะ
อ๋อ เหล็กม้วน
ดึงสาย
หอยดอน หอยฝรั่งบ่เนี่ย <laughs> เอาไป
หอยเชอรี่นี่ล่ะ จักฝรั่งจักไทย
<laughs> จุแต่หอยเด้อมันนี่ สิมืดๆ แน่เด้อพี่น้องเอ้ย แนมข้างหลังก็มืดแล้ว แต่ว่ามืดบ่ แนมเห็นหน้าเจ้าของบ่
ยังชัดกว่าตอนอันนั้นยามกลางเว็น
บ่
ยามกลางเว็นก็แนมบ่เห็นหน้าเจ้าของ มันมืด
มันมืด
บ่แม่นหยัง บ่แม่นอันแสงมันมืดเด้ หน้ามืด
มันแดด
อิ่มแล้วนะ
หืม อิ่มอ่ะ เนาะ หอยก็กรึบๆ ดีขนาดพี่น้องเอ้ย
มันแซ่บอยู่
ครับ โอ้ย โอ้ เผ็ด โอ้ ฮ้อน
ได้ยอดบักกะถินมาใส่ คักแล้ว
ผู้เพิ่นมักบักกะถินพี่น้อง
โอ้ พี่น้องเอ้ย มื้อนั้นบ่าวท้าวกินหมากสะตอ ไปลอยกินหมากสะตอ ไปนอนเพิ่นเว้าทางข้าง หืม ผู้ใดเด้มาตดไว้ในห้องกันเลย <laughs> ถามเพิ่น
กินบ่ได้ถ่ายคลิปเด้ มื้อนี้กินถ่ายคลิปเด้มื้อนี้ ยังมื้อแลง <laughs> ถ่าเบิ่งเด้อพี่น้อง <laughs> ถ่ายคลิป
โอ้ โอ้ เชื้อโรคมันนอนเนาะ
พอเนาะ
ยัง
เอา จุ่มมันเลย โอ้ กรุบๆ เอามันเบิดติ เอา ผู้ละหัวสองหัวพี่น้อง เบิดซะ บ่ ย่านมันมืดพี่น้อง ย่านแนมบ่เห็น <laughs> ฟังเสียง แปนเอิดเติดเลยพี่น้องเอ้ย สูบน้ำใส่นาต่อจักหน่อย โอ้ย เอากินบักสะตอมื้อวานตั๊ว เว้าไปข่อยก็ได้ <laughs> หลงมื้อหลงเว็นแล้วพี่น้อง เอ้า เรียบร้อยพี่น้อง บรรยากาศยามมื้อแลง ตะเว็นตกดินแล้วนะครับ แต่ว่าอันนี้คือแสงที่มัน ที่เห็นคือแสงจากกล้องเนาะพี่น้องเนาะ อาจสิมัวแน่ช่วงหลังๆ นะครับ บรรยากาศเขียวๆ สิบ่เขียวหลายๆ เนาะพี่น้องเนาะ มันสิมืด <laughs> เอา ก้อยกุ้งนะครับ จุ๊หอยก้อยกุ้ง แซ่บๆ นะครับ ฝากพี่ต้อนน้องนะครับ กับบรรยากาศยามมื้อแลงนะครับ ลมเย็นว้อยๆ ฟังเสียงนกขัน ฟังเสียงจิ้งหรีดฮ้องนะครับ เข้าเฮือนเข้าฮังเพิ่นนะครับ ก็แซ่บๆ ครับพี่น้อง ฝากพี่ต้อนน้องคือเก่านะครับ หลายหม่องหลายบ่อนนะครับ ที่ไปอยู่แดนไกลนะครับ ไปเฮ็ดงานต่างจังหวัดหนึ่ง ไปเฮ็ดงานต่างประเทศหนึ่ง เบิ่งบรรยากาศเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้ตัดต่อ บ่ได้หยังเด้อพี่น้อง หลายท่านเพิ่นว่าตัดต่อ บ่แม่นพี่น้อง สถานการณ์จริง ภาพจริงนะ ฝากพี่ต้อนน้องนะครับ เอ้า ขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่ให้เกียรติติดตามรับชมบ่าวท้าว ฝากพี่น้องนะครับ มักกะไลค์ ถืกใจกะแชร์บ่าวท้าวนี่นะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ครับ สวัสดีครับ